มาแผนกต้อนรับแผนกต้อนรับนะ เห็นไหมกระดิกหางงิกๆเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมก็มาอัปเดตสถานที่นะครับนะที่วัดถ้ำเหล็กไหลนะครับ สถานที่ที่เราเนี่ยจะนำปัจจัยนะครับนำสิ่งของนะครับมามอบมาถวายให้กับหลวงพ่อนะครับนะซึ่งตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นเขาหน้าวัดนะครับนะ เขาหน้าวัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ กำลังจะสร้างกุฏินะครับแต่ยังขาดปัจจัยอยู่ นะครับนะ นี่ก็คือทางเข้านะครับทางเข้าอะไรก็ยังจะเป็นดิน เป็นดินเป็น นี่อยู่นะครับนะแต่คือเดินทางสะดวกนะครับเพียงแค่ว่า เส้นทางไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็น ปูนแค่นั้นเองนะครับ เหมาะสำหรับการมาปฏิบัติธรรมนะครับอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนทุกคนทุกคน เฮ้ย ผมตกใจ ผมตกใจตอน เหมือนกับแม่ นี่เลยนะครับอันนี้จะเป็น ศาลแม่ตะเคียนทองนะครับทุกคน ปะเดี๋ยวเราไปดูสำรวจบริเวณวัดกัน ตรงบริเวณนี้นะครับก็ จะเป็น เหมือนกับ วิหารนะครับนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับที่พักของท่านเจ้าวาดนะครับ วันที่ วันที่หนึ่งนี้นะครับผมเรียนเชิญเลยนะใครที่ว่างนะครับ สามารถ เข้ามามาร่วมถวายได้นะครับทุกคน หลวงตาครับ อ๋ออยู่ใช่ไหม หลวงตาอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไปหาหลวงตากันนะครับ ผมนึกว่าไม่อยู่ อ๋ออ๋อทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ อ่าหลวงตาวิไลนะครับ อันนี้เราถ้าเราจะใครจะมานอนเนี่ยสามารถมานอนที่นี่ได้นะทุกคน สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็มีโต๊ะมีอะไรเดี๋ยวเราก็จะนำสิ่งของเนี่ยมาถวายให้กับหลวงตาที่นี่ ครับ
ที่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 อ๋อโยมที่มาวันนั้นน่ะนะอ่า
อ่านั่นแหละครับก็มาอัปเดตหลวงตาตอนนี้ยอดเงินก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้
อืม
ให้ดูให้เห็นกันให้หลวงตาดูยอดยอดเงินด้วยว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
จ้า อืม
สิ่งของได้เท่าไหร่แล้ว
ก็
อ่า
เออ
แล้วถ้าถ้าสมมติว่ามีญาติโยมเขาจะมานอนคืนนึงอย่างเงี้ยให้เขานอนที่ไหน
เออโยมฉันจะไปดูตรงนั้นให้ดูตรงนั้นน่ะนั่นน่ะหลังหลังนั้นหลังนั้นน่ะ
ตรงไหนครับ อ๋อหลังนั้นใช่ไหมเผื่อจะมีคนที่เขาศรัทธาเขาอยากจะมาร่วมถวายอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือคือตอนเนี้ยอ่า ฉันเอาไอ้คือพูดง่ายว่าฉันไปทำความสะอาดนะแล้วก็ไปปิดรูไม่ให้นกมันเข้าแต่ว่ามันปิดไปได้หมดหรือเปล่าผมโยมก็ปิดให้นะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวฉันพาไปดูก็ได้
อ่า ไม่เป็นไรครับหลวงตา
อืมถ้างั้นถ้าใกล้จะมาแล้ว
เพราะว่าประมาณสามสิบสามเอ็ดเดี๋ยวผมก็ต้องมาอีกทีนึง
เดี๋ยวใกล้ๆจะมาดูมาทำความสะอาดตอนนั้นฉันต้องกว้างนะ
ครับครับ
ข้างในมันไม่ได้สี่ห้อง
ครับ
แล้วอีกห้องหลังโน้นก็ได้อีก
ครับครับ
มันก็มีอยู่แต่ว่าตรงนี้ตรงนี้จะดีเพราะอากาศจะดีกว่า
โอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ
อืม
อันนี้นะครับทุกท่านก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตยอดนะ อันนี้คือมันตัดมาจนถึงวันที่สี่พคแล้วนะครับ อันนี้อัปเดตต่อหน้าหลวงตาเลยนะ ว่าตอนนี้ยอดเงินนะครับ ที่ทุกท่านเนี่ย ร่วมบุญสมทบกันเข้ามานะครับนะ อัพมาเรื่อยๆนะครับ คือไม่มีการถอนออกนะครับจะเงินเข้าอย่างเดียวนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับผมสิบสอง
วันนี้วันที่สิบสอง
อ่ะสิบสองนะครับสิบสองพฤษภานะครับนะ
พฤษภา คม
อ่าก็ก็อัพเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีคนบริจาคสมทบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จนยอดสุดท้ายเข้าวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดพคคือเมื่อวาน
เมื่อวานนี้
ช่วงสิบห้า สองห้า ตอนนี้ยอดรวมทั้งหมดนะครับ หลวงตาก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบสี่บาท
สาธุอนุโมทนาจ้ะ
นะครับเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับนะ ยอดเงินนี้อาจจะไม่ได้เท่านี้อาจจะได้เพิ่มเพิ่มขึ้นกว่านี้
แล้วแต่ที่เราจะศรัทธาจะได้ขึ้นมา
นะครับ ก็
อืม
ยอดเงินทั้งหมดที่จะถอนก็คือวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดนี่แหละเพราะผมตอนแรกผมจำวันผิดว่าเป็นสามสิบไงแต่นี้มีสามสิบเอ็ดวันใช่ไหม
ใช่ใช่สามเอ็ดวันมันพฤษภา
ครับ ผมก็จะถอนออกวันที่สามสิบเอ็ดแล้วผมก็จะมามาเตรียมงานอยู่ที่นี่เผื่อจะมีคนมา ถ้าคนไม่มีมาก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็จะมีแค่ผมกับยอดเงินแล้วก็สิ่งของ
เตรียมสถานที่
ครับเผื่อมีคนมาก็จะมีที่พักให้นะครับหลวงตาก็จะมีที่พักให้นะแล้วก็จะได้ขึ้นไปดูถ้ำเหล็กไหลกัน
มีที่พักให้ อืมใช่
นะครับ
ไปสู่ถ้ำเหล็กไหลไปสวดมนต์สวดมนต์อะไรกันก็ตามทับไอ้ตามจับไป ตามสะดวก
ครับผม
เมื่อวานนี้ก็วันวิสาขบูชา
อันนี้ผมก็ อัปเดตยอดต่อหน้าหลวงตานะครับนะอัปเดตยอดต่อหน้าหลวงตาเลยว่าหลวงตาเห็นแล้วว่ายอดได้
อ่า อ่า เห็นละ
เท่านี้นะครับไม่เงินไม่เคยถอนออกเลยนะครับเข้าเข้ามา
อืม จ้า
เรื่อยๆนะครับนะผมทำแบบนี้แหละตอนที่ผมทำสาราสดๆผมก็ทำแบบนี้แหละ
นี่แหละ
ก็คือทุกคนจะเห็นว่าเราจะไม่ยุ่งกับเงินตรงนี้เลย
ใช่
ไม่หักค่าใช้จ่ายผมวิ่งมาก็น้ำมันผมเองอะไรผมเองทุกอย่าง
สาธุมันอนุโมทนาของเรา
ผมอ่ะ ใช่ครับผมทำให้คือแบบผมทำให้ด้วยใจใช่ครับทำให้ด้วยใจ
ทำด้วยใจด้วยใจ อืม
ไม่ไม่ไม่หวังอะไรตอบแทนหวังได้บุญอย่างเดียวนะครับแต่นี้
นั่นแหละนี่สถานที่ของเรามันลำบากอย่างนี้แหละ
เป็น ครับ
เราก็เห็นกันที่นี้แหละนะ
หลวง หลวงตาก็ลำบากคือเวลาไปบิณฑบาตเนาะก็
อืม ใช่ต้องใช้ซาเล้งแต่ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยดินก็เซาะมีแต่หิน
ครับ ครับ ครับ
ขับก็ต้องระวัง
ครับ
ขึ้นเขาลงเขา
ได้ครับ
อืม
ก็มีน้ำผึ้งด้วยนะใครมาก็ มาขอ
อืม
บูชาน้ำผึ้งกับหลวงตาก็ได้นะครับ
เนี่ย
น้ำผึ้งป่าแท้
ที่วัด ที่ที่ที่เจ๊ให้ดูเลยน้ำผึ้ง
ครับ
เนี่ยเนี่ยน้ำผึ้ง มีหลายขวด
อ่าอันนี้มาอีกแล้วเหรอหลวงตา
นี่ก็ของของเดิมนี่แหละแต่ทีนี้มันอยู่ข้างในก็มีหลายกล่องเหมือนกัน
อ๋อครับขวดละสองร้อยก็ถือว่าได้ทำบุญกับวัดนั่นแหละนะครับทุกท่าน
มาฝากไว้
ก็เดี๋ยวเราก็จะนำของมากองไว้ตรงนี้ แล้วก็ถวายกับหลวงตาที่นี่เลย
อืมตรงนี้แหละ
และถ้ามีมีคนแฟนรายการเรามา เดี๋ยวเราก็จะอาจจะถวายเพลหลวงตาด้วย เลี้ยงเพลหลวงตาด้วยหนึ่งมื้อนะครับ ก็วันที่สามสิบเอ็ดผมก็จะมามาเตรียมสถานที่
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
ครับผมมาเตรียมพื้นที่เผื่อมีคนมานะเพราะถ้าไม่มีคนมาก็มีแต่ผมนี่แหละ
มาดู
<laughs> กับน้องๆมากัน
ไม่เป็นไร
ครับผม อ่าผมก็โอเคครับหลวงตา
นะ
ครับเป็นสถานที่ที่ทุกถ้าใครมาก็จะได้พักที่นี่เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้นะครับ
เห็นนะ
ทุกคน
นี่มันยังเข้าได้อยู่
ครับอ๋อมีนกเข้าใช่ไหม
มันมีนกเข้า
โอ้เดี๋ยวพอดีได้ได้เงินบุญนี่ก็เดี๋ยวมาทำเลย
นี่มาทำนี่ตั้งนี่นี่
นะครับ อ่า อันนี้เป็นห้องพักนะครับ
นี่
ห้องพักนะ
ที่ที่มันอยู่ตรงนี้ไง
เดี๋ยวอาจจะได้มาทำความสะอาดไว้รอ
นี่ ตรงนี้ไงเพราะว่า นี่นี่นี่
อ๋อ มันมีรูเข้านะครับ
มันมีรูเข้าเนี่ยอันนี้ทำแล้วโยมก็ทำแล้วมันก็จะมันเข้ารูนี้เข้านี้
ครับ ครับอ๋อ
ถ้าเราทำตรงนี้ตรงนี้ได้นะเอาไอ้ไอ้ไอ้ตาข่ายเล็กๆกับการนกอ่ะ
ครับ ครับ
เอามาทำ ทีนี้มันเข้าไม่ได้แล้วก็มันก็นั่นแหละ
ครับ ก็นอนศาลาก็ได้หลวงตา ถ้าเกิดมีโยมมานะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาหรือเปล่า
อืม
ครับ ก็นี่แหละได้ปัจจัยได้ทุนมาเดี๋ยวหลวงตาก็จะมาซ่อมแซมทนุบำรุง พระพุทธศาสนานะครับ นี่แหละนะครับผม
ที่มันเข้ามาดู
ครับ หลวงตาก็อยู่รูปเดียวก็ทำอะไรก็ลำบากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน
ตรงตรงนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราทำความถ้าเรามาพักตรงนี้แล้วเปิดนี้แล้วปิดนี้ไม่หมาเข้านะผมเย็นมากเลยตรงนี้พักดี
ครับ ใช่ครับ
ลงไป
ก็จะเป็น บรรยากาศธรรมชาตินะครับสปายะนะครับนะ อาจจะมีการจัดปฏิบัติธรรมสักหนึ่งคืนก็ได้นะครับ ทุกท่านนะ เอาใจช่วยผมหน่อยนะครับ จะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ บุญใหญ่ครั้งนี้นะครับนะ
พาไปสวดที่วิหารก็ได้
ครับผมว่าตรงนู้นจะเป็นวิหารนะครับ ทุกคน นะ วิหารนะครับ อ่า ไปนอนตรงนู้นก็ได้ เดี๋ยวอาจถ้ามีคนมาเยอะๆก็อาจมีการจัดปฏิบัติธรรมกันนะครับ สักหนึ่งคืนนะครับ ในวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับ เช้ามาเราก็ ร่วมถวายรับประทานอาหารกันก็เป็นเสร็จพิธีนะครับ ทุกคน โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อยากร่วมบุญก็สามารถ ร่วมบุญกันได้เลยนะครับ ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับ อยากจะ ร่วมเป็นสิ่งของก็สามารถทำได้นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับนะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ บ๊ายบาย